สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ กับเหรียญพระราหูหนุนดวงครับจัดสร้างเมื่อปี สองห้าหกสอง นะครับ รุ่นนี้ก็มีมากมายหลากหลายเนื้อแต่เนื้อทองคำเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะหน้ากากเงินเนื้อมหาชนวนเนื้อต่างๆเนื้อสตะนะครับ แต่วันนี้ผมมีตัวอย่างจะเป็นเหรียญรายการจองนะครับ ก็คือเนื้อทองแดง ลมดำทองแดงมันปูนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงผิวลุ้งโอ้โห สามทองแดงเลยนะโอ้โหมาดูกันครับกับเหรียญที่หนึ่งโอ้โหนี่มันมีพื้นกล่องสี นี่ครับพื้นกล่องสี อันนี้สีอะไรครับสีส้ม <laughs> พื้นกล่องสีส้มเป็นทองแดงมันปูนะครับรูปแบบเหรียญก็เป็นเหรียญทรงกลมนะครับข้างหน้าก็เป็นพระราหูอักขระเลขยันนะครับส่วนข้างหลังนะครับก็จะมีเลขโค้ดต่อโค้ด นี่โค้ดตัวอุนะครับแล้วก็โค้ดเป็นเลขไทยนะครับกับหลวงพ่อทองสุทธสีโลข้างหลังเป็นอักขระเลขยันนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับต่อไปนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับทองแดงผิวลุ้งจะเป็นพื้นกล่องสีขาวนะครับ ทองแดงผิวลุ้งโอ้โหลุ้งจริงไหมเนี่ย อะไรผิวลุ้งมันปูก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้กำลังสับสนอยู่ <laughs> นี่ครับหมายเลขเหมือนกันนะครับต่อโค้ดอูเหมือนกันไหมเนี่ย ต่อโค้ดอูเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำพื้นกล่องสีออกเข้มๆนะครับนี่อันนี้ทองแดงลมดำนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งพศลึกของหลวงพ่อทองเลยกับเหรียญพระราหูนะครับกับร้ายกลายเป็นดีครับอุ้ย ผมได้หมายเลขแปดแปดเอาเรื่องกับเบื้องลาลาลา เลขแปดแปดก็มาเอาแล้วไงโอ้โหคนจะรวยช่วยไม่ได้ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเหรียญนี้ก็เป็นหนึ่งเหรียญเหรียญที่สร้างไม่เยอะด้วยนะครับมันการจัดสร้างรายการนี้อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญต่อหนึ่งรายการนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ